หมายเลขสิบกลับไปสิบสี่ สิบสี่หัก แล้วก็ยิง ลูกนี้สวยงามจริงๆครับ สุรวิทยาคารตามมาแล้ว หนึ่งต่อสองครับ เกมนี้ มันจริงๆครับท่านผู้ชมครับ สุรวิทยาคารตามวิทยาคาร หมายเลขสิบส่งกลับไปหน้าประตูแล้วกลับได้ไหมกลับได้แล้วยิง เข้าไปเลยเข้าไปแล้วครับสองประตูต่อสอง สองประตูต่อสองครับโอ้โหท่านผู้ชม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคู่ชิงของภาคอีสานตัวแล้วก็ได้กลับไปแล้วนะครับกลับมาที่ รัชวิทย์ครับ เนี่ยครับพอไปกดดันอยู่หน้าประตูครับละหานทรายเลยเสียลูก ครับ ณัฐพัฒน์นะครับโอ้โหเราก็คิดกินเข้าไปนี่เห็นไหมครับ พอจังหวะมัน โมเมนตัมมันมาทางสุรวิทยาคารนะครับ ดูเหมือนว่า พอมาครึ่งหลังเนี่ยสุราเนี่ยมี ไม่ทันแล้วครับโอ้โหต้องขอแสดงความยินดีให้กับโรงเรียนสุรวิทยาคารนะครับ ทำเกมแล้วก็รักษา